สวัสดีครับ ผมช่างแขกจัดให้นะครับผมนะ วันนี้ผมจะมามาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะฮะ หรือพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่พันเกลียวนะครับ พันเกลียวเกลียวนอกนะในที่แคบๆนะครับผมนะ แล้วก็เป็นเกลียวเกลียวนอกสำหรับใส่สายน้ำดีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับ ในที่แคบๆเนาะบางทีเรา มุดเข้าไปไม่ถึง ถึงที่นะครับผมแค่มุดเข้าไปแค่เห็นนะแต่เวลาเราจะทำงานนี่มันรู้สึกว่าเกะกะไปหมดนะมาแนะนำเกี่ยวกับการพันเกลียวนะครับ ระหว่าง ใช้มือใช้มือทำกับใช้ไขควงตัวนี้นะครับ ว่าอันไหนจะ ได้ดีกว่ากันครับผมนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะ เดี๋ยวไปดู อย่างที่หนึ่งก่อนครับผมนะ การใช้มือนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับผมใช้มือก่อนนะครับ ใช้มือก่อน นี่ครับการใช้มือ นะครับ รู้สึกว่ามันจะเกะกะไปหน่อยนะครับ นี่ครับ ได้แค่นี้ครับผมนะ นี่ครับผมได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูอุปกรณ์ชิ้นนะฮะเป็นแค่ไขควงธรรมดาแต่เป็นเล็กๆแบบนี้ครับผมนะเป็นเล็กแบบนี้เนาะ เนี่ยเป็นไขควงเล็กๆแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาถอดตัวนี้ออกก่อนครับคลายตัวนี้ออกก่อนเนาะ ว่า เราใช้ตัวนี้นะครับ จับ จับพันแบบนี้ครับ จับพันนี้เลยครับผม เราหมุนงี้เลยครับ เราจะเอาเยอะขนาดไหนก็ได้ครับ เอาขนาดนี้ก่อนนะครับนะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้วางไว้นะครับแล้วก็ พันตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับผมว่า มันคล่องกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผมผมว่าดีนะครับนี่ครับ นี่ครับใส่เราอยากพันเยอะกว่านี้ก็ได้ครับอันนี้สาธิตได้ดูก่อนเนาะเอาขนาดนี้ก่อนเนาะ นี่ครับ การใช้มือกับการใช้ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะเป็นไขควงธรรมดาแบบนี้อันไหนใช้ดีกว่ากันนะครับ อันไหนทำแล้ว ได้ดีกว่ากันครับผมนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะยังไงก็ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ